สวัสดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ อันนี้จะเป็นขนมเทียนนะคะ ส่วนภาษาท้องถิ่นภาคอีสานบ้านเราก็จะเรียกขนมหมกนะคะ ขนมหมกนะคะ สำเนียงเนาะ ขนมหมก ขนมห่อหมกนั่นเองค่ะ ซึ่งข้างในก็จะทำจากแป้งข้าวเหนียวเนาะ นวดผสมกับน้ำให้นิ่มๆนะคะ ไม่เละเนาะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ข้างในก็จะเป็นไส้ขนมที่ทำจากถั่วเหลืองหรือว่ามะพร้าวน้ำหอมปรุงรสบางครั้งก็จะอาจจะมีเนื้องา มีงาด้วยนะคะ แล้วแต่เราชอบทำไส้ขนมแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะห่อจากใบตองกล้วยนะคะ ซึ่งถ้าจะทานขนมเทียนนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นงานบุญต่างๆ หลังปีใหม่เนี่ยเนาะ หลังปีใหม่ก็จะมีงานประจำปีงานบุญประเพณีอะไรต่างๆ ส่วนมากถ้าเป็นงานบุญต่างๆ หรืองานเป็นงานนั่นแหละนะคะ ในหมู่บ้านของเราก็จะชอบทำขนมเทียนหรือว่าขนมข้าวต้ม ขนมห่อหมกอะไรประมาณนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยต้องทำนะคะ เพื่อจะต้องได้ใส่บาตรนะคะ ทำบุญใส่บาตรเนาะ อันนี้ก็คือพาทุกคนมาชมใบจานนะคะ ใบจานซึ่งสมัยก่อนๆ คนในสมัยก่อนนะคะ รู้จักการนำใบของพืชชนิดต่างๆ ทั้งใบจากใบตองค่ะ ใบบอน ใบมะพร้าว กาบหมากแข้ง ใบไผ่มาห่อมัดรัดร้อยด้วยวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติเพื่อใช้เก็บห่อหุ้มให้อาหารคงรูปหรือเพื่อปรุงรสอาหาร ปกป้องถนอมอาหารไว้ได้นานวันก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ก็คือสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนาะ เคย เคยไปเก็บใบจานค่ะ ธัญแม่พรเคยไปเก็บใบจานมาห่อขนมหมกทำขนมเทียนนี่แหละ ช่วงงานบุญออกพรรษาเข้าพรรษาประมาณนี้นะคะ ก็จะชอบไปเก็บเอาใบจานเพราะว่าหาได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ชอบทานขนมเทียนนะคะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ใบจานก็จะหายากหน่อยนะคะ ช่วงที่เขาผลัดใบใหม่ก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภามีนาประมาณนี้นะคะ งานใบตองเป็นงานที่แสดงถึงเอกลักษณ์ แสดงออกถึงเอกลักษณ์นะคะ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษคนไทยสมัยก่อนที่ได้รู้จักประดิษฐ์ประดอยวัสดุธรรมชาติมาใช้เป็นภาชนะห่อหุ้มอาหารได้อย่างวิจิตรงดงาม ก็คือภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ค่ะ นี่ก็คือลักษณะของใบจาน ใบจานหรือต้นจาน ซึ่งบางที่ก็จะเรียกใบทองกวาวนั่นเอง แล้วก็ไม่ทราบว่าที่ไหนบ้างนะคะ ที่เรียกใบทองกวาวค่ะ สำหรับคลิปนี้ธัญแม่พรก็พาคุณผู้ชม มา ทำความรู้จักกับต้นจานหรือว่าใบจานซึ่งสามารถใช้ห่อขนมเทียนหรือขนมหมกได้อีกเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ